กระบอกซูเพิ่มขนาดได้จริงไหม คลิปนี้ฟังให้จบก่อนนะคะ ก่อนไปฟังกดติดตามกดหัวใจให้หมวยด้วยนะ สามารถเพิ่มได้ สองถึงสาม นิ้วนะคะ ตามข้ออ้างอิงของแพทย์นะคะ ซึ่งเขาจะนำมาใช้สำหรับคนไข้ที่มีอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศจริงๆเท่านั้น คือมันจะไอตัวเครื่องนี้นะคะ มันจะทำให้เลือดมันมาคั่งที่น้องเคนะคะ มันก็เลยทำให้ดูใหญ่ขึ้น แต่พอว่าพอหยุดใช้นะ มันก็จะมีขนาดกลับไปเท่าเดิม แถมถ้าคนปกติใช้นะคะ มันจะทำให้เลือดเนี่ยมาคลั่งมากเกินไป แล้วก็ทำให้เส้นเลือดแตก ทำให้เกิดอาการไม่แข็งถาวรเลยนะ อืม สรุปก็คือกระบอกเนี่ย มันไม่ได้ทำให้มันใหญ่ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นนะคะทำให้เลือดเนี่ยมันมาคั่งเองโดยธรรมชาติจะดีกว่าเนาะ โดยหาสมุนไพรช่วยนะ ช่วยปรับฮอร์โมนแล้วก็แบบว่าให้เกิดการแข็งตัวโดยธรรมชาติจะปลอดภัยที่สุดนะคะ